วัสดียามเช้าครับเพื่อนๆ มาทานข้าวกับชะมะแอร์นะครับ อันนี้ชะมะแอร์ก็มี ปลาทอดนะครับ จะเป็นปลาสลิดครับผม ก็เป็นปลาทูครับผม มีปลาสลิด แล้วก็มีแจ่วบองครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผักแอมนะครับสะเดาครับผมสะเดายอดอ่อนๆครับ เก็บมาเมื่อวานครับผม มาเมื่อวานตอนเย็นๆ สะเดายอดอ่อนๆเลยครับ กับข้าวชะมะแอก็ กินแบบบ้านๆนะครับ กินง่ายๆครับ กินง่ายอยู่ง่ายครับผม นี่ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามช่องชะมะแอร์ ชาแนลด้วยครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ